สวัสดีค่ะ คลิปนี้ น้องนาจาฝึกหมาพานนะคะ นี่ค่ะ น้องนาจาฝึกหมาพานค่ะ นี่ ฝึกหมาพานหมาพานน้องนาจา ชื่อว่าสนิมกับคาบู นี่ สนิมกับคาบูตัวไหนจะเก่งกว่ากัน ตัวไหนจะกัดได้คือตัวนั้นเก่ง ไอ้คาบูเก่ง คาบูเป็นคนกัดได้ก่อน คาบูเก่งก่อนเอาออกใหม่ เอาแย่งกันใหญ่เลยเอา แย่งกันใหญ่เลย คาบู กัดได้ก่อน อ้าวแย่งกันใหญ่เลย อ้าว แน่ไม่สู้คาบูคาบูเป็นตัวผู้อ้าวสนิมก็ แย่งคาบู นี่ นี่ อ้าว อ้าวใครเก่งกว่าคาบูเก่งกว่าเอาออกใหม่ทำไม เอาออกใหม่นะจ้า อ้าวนี่นะจ้าฝึก หมาพานของนะจานะคะนี่หมาพานให้มันรู้ อ้าวห่านนี่ฝึกความไวของมัน นี่ใครจะไวกว่ากันฝึกความไวนะคะนี่ฝึกความไว ฝึกความไว ไอ้สนิมไปเอาแล้วไหนอยู่ไหนสนิม
กัดทุเลน
อยู่ไหนสนิม อยู่ไหนสนิม ไอ้คาบูไม่ยอมปล่อยเลย คาบูไม่ยอมปล่อยเลย อ้าวทำไงจะปล่อยได้เนาะต้องทำใหม่วิธีใหม่
แป๊บนึงนะ
เอาแป๊บหนึ่งเอาวิธีใหม่เอาอะไรแล้วอ้าวอีตัวนี้แพลวมาแล้วนี่โอ้ อยู่หลังปุ๋ยกระสอบปุ๋ยยังกระโดดขึ้นไปเอาได้เก่งเก่งสนิมนี่เก่ง นี่ได้คนละตัวแล้วรู้สึกฝึก นี่ฝึกการ กัดสัตว์เขาจะเวลาเขาจะไปล้าพอเขาได้สัตว์แล้วเขาจะ กัดอย่างนี้ นี่ค่ะเวลาฝึก นี่ เขาจะไปหาของป่ากับเจ้าของเขา บางทีเขาจะไปเฝ้าสวนยางให้เขาไปเฝ้าสวนยางเผื่อบางทีมีอ๋อ ออกแล้ว นี่ บางทีมีสัตว์วิ่งเข้ามาที่สวนยางก็ฝึกให้เขาไว้เขาจะเอาเขาสองตัวนี้ไปเฝ้าที่สวนยางนะคะพอเขาใหญ่แล้วจะเอาเขาไปเฝ้าที่สวนยาง นี่ค่ะ อ้าว ตัวไหนเอ่ยฮ่านอ้าวอ้าวตัวไหนจะเป็นคนตัวได้ก่อน สนิมติดตาม สนิมติดตามไป กลับมาอ้าวอ้าวสนิมอ้าวอ้าวคาบูคาบู อ้าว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  โอ้ อ้าวใครจะเป็นคนตัวได้ สนิมเก่งสนิมเก่ง ความไวของ นี่ ฝึกความไวของหมานะคะ ฝึกให้มันเก่งไว้ให้มันไปเฝ้าสวนยางพอโตก็จะไปเฝ้าที่สวนยาง เผื่อมีสัตว์อะไรผ่านมาเขาก็ต้องฝึกเขาไว้ให้เขารู้ว่า มีสัตว์อะไรมาเขาก็ให้เขาฝึกเขาไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะอ้าว วิธีนาจาฝึก นาจาฝึกนี่โอ้ ตัวไหนจะไวฝึกความว่องไวของ หมานะคะ นี่ค่ะฝึกความว่องไวของหมา โอ้ฝึกความว่องไวของหมานะ นี่ จะไม่ทัน <laughs> ไม่ทัน ไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวไหนจะทัน ตัวไหนจะไวกว่า นี่คือ การฝึกความว่องไวของหมา ฝึกเข้ามานี้เดี๋ยวรถเดี๋ยวรถฝึกเข้ามาในข้างในพี่โด นี่นี่ อืม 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 อืมความว่องไวของ ตัวไหนจะไวเอ่ย ไม่ทันเขาบอก ความว่องไว นี่ไอ้สนิไอ้ คาบูกินข้าวเสย ไม่ได้ นี่อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวปีนขึ้นไป เห่าแล้ว เห่าแล้วเอาไม่ได้ เอาไม่ได้เห่าแล้วเอาไม่ได้ เห่าแล้วเอาไม่ได้ นี่เอาได้แล้วคาบูเป็นคาบูเก่งเอาได้แล้ว เอาให้มาพี่ปล่อย
กัดแน่นมาก
กัดแน่นมากพอได้กัดแน่นมากนี่นี่คือหมาพรานแท้นะคะนี่พอเขาได้เขาจะกัดแน่นมากเลยเขากัดไม่ปล่อยนี่ถ้าเป็นสัตว์ก็ตายเลยแหละนี่เขากัดนะดูสิคะนี่ นี่ค่ะนี่นี่นี่เขากัดแน่นมากนะถ้าเขาได้นี่ อันนี้เป็นเชื้อหมาพรานแถวบ้านเรานะคะ เชื้อหมาพรานแถวบ้านเรานี่เห็นไหมคะเขากัดแล้วเขาก็สะบัดนะคะสะบัดให้สัตว์ร้ายตาย ค่ะนี่ค่ะเขาจะสะบัดนี่ค่ะ เขาเรียกว่าหมานี่คือหมาพราน นี่ค่ะ หมาพรานล่าเนื้อ นี่ค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ